ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ เมื่อ3 วันที่แล้วนะครับ ก็ได้ทำคลิปที่เป็น เอาสัตว์นะครับผมไปแช่ไว้ในน้ำแล้วก็มาดูกันว่ามันจะ ตัวใหญ่เพียงใดนะครับผมวันนี้ก็ ครบ รอบ 3 วันแล้วนะครับ ก็นี่เลยครับนี่ จำได้ไหมแก้วที่ได้แช่ไป ก็ตอนนี้ก็ขนาดเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ก็คือแบบเต็มแก้วเลยนะครับเนี่ย ดูดิครับ เราเอา ออกมาก่อนทำหนึ่งตัวนี่ครับจะเป็นงูนะครับดูครับขนาด ที่ มันใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ก็มาวัดกันดีกว่านะครับ โหเริ่มจากความยาวนะครับผม ก็ จะยาว ประมาณนะครับผม26 เซนนะครับผมความยาวนะครับ แล้วก็ความใหญ่เนี่ยโห เหมือนจะขึ้นมาเกือบ เซนครึ่งนะครับผม ตัวนะครับผมด้านข้างเนี่ย แล้วก็สิ่งที่เราได้เห็นนะครับลวดลายของงูนะครับมันก็จะหายไปนะครับ นี่ ก็เหลือแต่เพียงแบบเป็นสีปกตินะครับผม นี่ครับดู ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแมงมุมนะครับผมนี่ที่เราได้แช่ไว้ครับ ก็ จะใหญ่ขึ้นมาแบบนี่ครับดูแล้วถ้าเทียบกับอยู่ในมือนะครับผมเกือบจะเต็มมือเลยนะครับ นี่ดูขนาดที่มันใหญ่ขึ้นมาครับ7 เซนนะครับผมโอ้โห ความกว้างนะครับผม นี่ครับอยู่ที่ประมาณ13 เซนนะครับก็ถือได้ว่า นี่ เปรียบเทียบเลยครับผมมันใหญ่ขึ้นมาจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะเอารูปเอาคลิปก่อนนะครับผมมา เทียบให้ดูนะครับว่า มันใหญ่ขึ้นมาจริงๆนะครับผม นี่ ไม่รู้ว่านะครับเอาออกจากน้ำเนี่ย ตัวมันเนี่ยจะหด กลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมารอ ดูกันอีกทีนะครับผมจะทิ้งไว้นะครับผมน่าจะทิ้งไว้ ไม่รู้นะว่าจะประมาณกี่วันนะครับแต่ว่าจะทิ้งไว้แล้วกันว่า แล้วมาดูกันครับว่า ขนาดนะครับ มันจะลดหรือมันจะเท่าเดิมนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็นี่ครับมีเพียงเท่านี้นะครับเป็นการอัปเดตนะครับผมที่ได้ แช่นะครับผมงูและแมงมุมนะครับผม ไปในน้ำนะครับก็3 วันนะครับผมได้ขนาด ผมคิดว่าเนี่ยมันน่าจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วครับเพราะว่า วันที่2เนี่ยขนาดมันก็พอๆแบบนี้แหละครับผมพอเนี่ยวันที่3ปุ๊บ ก็เหมือนจะไม่ได้ใหญ่มานะครับคิดว่าน่าจะประมาณ2วันนะครับผม ระยะเวลาในการแช่นะครับผม ก็คลิปนี้ผมน่าจะมีอะไรนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับแล้วว่าถ้าเรา นำมันออกจากน้ำนะครับผมมันจะหด ลงไปหรือเปล่าหรือว่าจะตัวเท่าเดิมนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมโอเค อย่าลืมนะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ